สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกองสลากเผยข่าวดีโดนใจนักเสี่ยงโชคไม่เลื่อนออกรางวัลงวดสุดท้ายของปี63กองสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันไม่เลื่อนวันหวยออกในงวดสุดท้ายของปี 2563 แม้จะมีปัญหาวิกฤตเชื้อโควิดแพร่ระบาดอย่างหนักในหลายๆจังหวัดทั่วประเทศโดยวันที่ 23 ธันวาคม 2563 นายธนวัฒน์ พลวิชัยกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในฐานะโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ยังดำเนินการเหมือนเดิมไม่มีการเลื่อนออกรางวัลแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 จะเริ่มพบคนที่กลับมาติดเชื้อมากขึ้นก็ต้องติดตามและเฝ้าระวังต่อไปสำหรับการออกรางวัลงวด 30 ธันวาคม 63 ยืนยันยังมีเหมือนเดิมซึ่งกองสลากก็จะเตรียมสถานที่ตามมาตรฐานควบคุมโรคมีการเว้นระยะห่างหรือ Social Distancing อย่างไรก็ตามในงวดถัดไปกองสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมจะเรียกประชุมคณะกรรมการพิจารณาวาระเร่งด่วนให้เลื่อนการออกรางวัลได้ทันทีกรณีที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 หรือสบค ประกาศให้มีการล็อกดาวน์ทั่วประเทศเหมือนช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ